จริงเหรอฮัลโหล ฮัลโหล ตัวผมมีตัวหนึ่งเฮีย
ไม่มีปืน ก็ใครไปเอาปืนไปซ่อนนะตึกเนี่ย
แล้วใครโทรมาไม่หยุดเลยวะ ใครก็โทรมาวะเนี่ยเบอร์02เนี่ยมึงจะโทรมาขาย call center กูเรื่องไงวะ ใครวะเนี่ยโทรมาหากูเฉยเลย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงผมไหมใน stream ฮัลโหลเช็คก่อนเช็คก่อนตอบด่วนตอบด่วนตอบด่วนคนดูตอบด่วน คนดูได้ยินไหมคนดูตอบด่วน ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินผมอยู่ไหม ได้ยินโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เมื่อกี้แม่งโทรมาใครไม่โทรมาผมเนี่ย
อ่ะแล้วพี่หลุด อย่าง
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันวะเฮ้ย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  สวยครับโอ้ไปพอกันดีจ้า เฮ้ยผู้หญิงเนี่ย ฮัลโหลพี่เบอร์สี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าฮัลโหล
Okay.
นั่นแหละชัด พี่เปิดไมค์คุยผมได้ไหมเนี่ย พี่เบอร์สองพี่เบอร์หนึ่งคุยกับผมได้ไหมเนี่ย พี่ไม่คุยกับผมจริงเหรอ ผมเหงาวะเนี่ย
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่พี่อันนี้ได้ยินแล้วอันนี้ได้ยินแล้วแต่เมื่อกี้พี่ไม่คุยกับผมไง
พี่ปั่นปะเนี่ยฮัลโหล
ไม่พี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
พี่ปั่นปะเนี่ยไม่จริงอ่ะ
ไม่อันนี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินครับ
พี่อย่ากวนผมเมื่อกี้ผมตอบปกติเลย แล้วพี่ก็เงียบกันเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยป้ายมีคนวะ
อยู่บนป้ายอ่ะ
เรียบร้อยเอามีตัวนึง กำลังวิ่งขึ้นไป เจ็บละ ตายตายตายโอ้โคตรมึนเลยพี่เอ้ย มึนเกินมันอะ
บอทเปล่า
เหมือนบอทอัปเกรดเลยบอทย้อมแมวอะ มาตรง
Watch out!
อะไรอะเอาคนนี่หว่าพี่ตรงนั้นมีคน พี่เอาหน่อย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 
Watch out!
แนววันนี้จะเอาวันไหน พี่มาเองเนี่ย
ตามอยู่
มีตัวหนึ่งอยู่หน้าผมมันติ่มอยู่อีกแล้วแหละมันติ่มอีกแล้วเนี่ย มันติ่มใส่อีกแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้วด้วย
ขวามี
มันวิ่งหนีผมอ่ะมันเห็นหน้าผมพี่บ้ามันวิ่งหนีเลยเนี่ยขนาดเนี้ย
Watch out!
เนี่ยวิ่งไปนู่นแล้วน่ะ
Watch out!
วิ่งไปนู่นแล้ว
Watch out!
มันจะวิ่งเข้าแล้วน่ะ
Watch out!
มาวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว
มันสองตีนะ
โอเคพี่รู้เรื่อง อย่าไปคงอย่าไปเครียด แค่ยิงเองพี่ไม่ยากหรอก แม่งเดินช้าๆเหมือนกำสักอย่างเลยวะ
Watch out!
วิ่ง
เฮ้ยมันลากพี่เบอร์สี่เลยโอ้ดูมันนำตัวดิ
ตรงนี้ก็มี
Marked a location.
มีอีกพี่มีอีกมีอีกใช่
ขวาเหรอ
ฝั่งนั้นแหละ
ใช่ใช่
มีอีกมีอีก
พี่เนี่ยลูกหนึ่งอะ
อยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ยเจ็บ เที่ยวสองปลอมเปล่าวะ
อันนี้พี่มาด้วยกันปะเนี่ยพี่มาพี่เบอร์สี่ปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยมาด้วยกันปะเนี่ย
ใช่ครับ
มาด้วยกันเหรอเขามีแฟนยัง
มาได้กันครับ ยัง
ยังไม่มีเหรอ
โสดอยู่
แล้วเขาไม่เปิดไมค์คุยกับผมอ่ะ
ยังไม่มี สนใจไหมล่ะสวยเลยนะ
เอาดีๆ นะให้เขาเปิดไมค์คุยกับผมก่อนี
เอาด
ให้เขาเปิดไมค์คุยกับผมก่อน
เฮ้ย
อย่างแรกเนี่ย
ไม่ซีเคร็ตไง
เฮ้ย
โอ้ยเจ้า
สามบอกพี่สามก็บอกสามก็บอก
เดี๋ยว
พี่รอยิงได้นะพี่เบอร์หนึ่งออกมาหน้าข้างหน้ารอยิงมันวิ่งข้ามมาแล้วพี่มันวิ่งข้ามมาแล้ว โอ้พี่เล่นเถอะเล่นเถอะเล่นเถอะเล่นตัวท้ายเถอะเล่นตัวท้ายเถอะ สวยพี่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งพี่วิ่งข้ามมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอาให้หน่อยพี่เอาให้หน่อยสวยว้าวแม่งไอ้สัตว์โคตรติ่มเลยเฮีย โอ้วิ่งออกไปแม่งรอผมสามก็บอกอ่ะ พี่อย่า กูอย่า พี่ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
ไว้ใจไว้ใจคนเนี้ย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
สวยโหดสวยโหด
อยู่ไหนพี่ mark ที
Watch out!
สวย
นี่มันคนละตี้เหรอ
ใช่คุณตี้แม่งติ่มแม่งจะยิงหลังกูเหี้ย stream snipe แม่ง snipe ผมแล้วเนี่ย
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบอกสวยนะไม่บอกมีผู้หญิงสองคนเลยอ่ะ
จบแล้ว
ไม่น่าใช่นะสองคนเลยเหรอ
เบอร์หนึ่งไง
เอาดีๆ
เฮ้ย
ไม่ใช่บ้า
แนะน
เอาดี
I got supplies.
เหลืองอ่อยเลยเนี่ย
ำเพื่อสนใจเปลี่ยนแนว
แต่ตี้นี้เหลือตัวหนึ่งว่ะเฮีย เอางี้ดีกว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดไมค์ ขอเหตุผลหน่อย
เขาเขินเขาเขินเขาเขิน
เขาเขิน เขาไม่เปิดอยู่แล้วเปล่า
เขาเห็นว่าเป็น เขาเขิน
เอางี้อะปกติเขาเปิดไหม
ปกติเปิดเดี๋ยวก็เปิดคุยกับผมอยู่แล้ว
เปิด เมื่อกี้เหรอไม่น่านะตั้งแต่เล่นมานี่ไม่ได้ยินเลยนะ
เขาเปิดทีมเขาเปิดทีม
อ๋อเขาเปิดทีม อ่ะแล้วผมเปิดด้วยไม่ได้เหรอ อยากคุยด้วยอ่ะ พี่ไม่คุยกับผมอ่ะ ผมก็อยากคุยด้วยอ่ะ ไม่มีรถว่ะเฮีย ต้องไปดูข้างหน้า
แล้วสับทีมแตกอะ
แม่งเอ้ยไอ้เฮียนั่นมันจะลากกูส้นตีนดีนะมันไม่เป็นไอ้เฮียถ้ามันยิงลากยาแล้วกู
ไม่มีดอม
Watch out.
ตาย
ขวา
กูอดเล่นแน่ๆล่ะ โอ้โหแล้วแม่งติ่มเฮี้ยสามตัวไอ้สัตว์รอกูอยู่ตรงไอ้เฮียหม้อหุงข้าวสะดุ้งเลย
เบนเนต15 อันวะ
สวยพี่เก็บไปเยอะเก็บไปเยอะสวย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 
เอาอะไรมารอด
เก็บไว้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 
น้อยอะดิ
เก็บไว้แบ่งผมอะพออยู่สบายสบาย มีรถไหมเนี่ยเฮีย ใช่ไหมเนี่ย
มีรถส้มอ่ะ
Marked a location.
เอามารับผมหน่อยพี่คนนึงอะผมวิ่งมาตรงนี้
มีรถส้มกับรถดอมอ่ะเอาคันไหนอ่ะ
เอาอะไรก็ได้พี่เอาส้มก็ได้ส้มก็ได้
เนี่ยดอมสองคันเลยนี่ว่า
ส้มก็ได้ส้มก็ได้ ผมยังไม่รู้เลยเขาเป็นผู้หญิงไหมแต่ดูชื่อไงดูชื่อไงเขาชื่ออะไรครับ ชื่อมันดำอะมองเห็นมิลลี่มั้ง มิลลี่ไมลี่ ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งอะ ข้ามขวาได้กว่าข้ามขวาได้กว่า ข้ามซ้ายเด็กๆเขาเล่นกัน
ๆอย่างชอบ
เราต้องข้ามตามแรงเครื่องบินดิ ข้ามซ้ายคนโอ้ย เก็บแรงเก็บแรงไอ้พวกเก็บแรงเราไม่ชอบ
ขวาร้ายเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายซ้ายกระเจิงอะ ตายแน่ข้ามซ้ายอะแม่งดักอยู่ ชอบมีคนคิดปองร้ายพวกเนี้ย คิดดีๆไม่ได้ ดีนะตัวหลังแม่งเล่นไม่เป็นถ้ามันเล่นเป็นนะผมตายละ อดเล่นแล้วเนี่ย แม่มาจากไหนไม่รู้
ผมงงอยู่ว่ามันนอนดูเราชุบตั้งนานแล้วมั้งเนี่ย
มันน่าจะพวก stream snipe เหรอพี่ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
ปอดเป่า
สายเป็นงูเลยนี่เดี๋ยวเติมมันก่อนนะ น้ำมันหมด
แผล
ปั๊บเกินป้ายเกินป้ายเกินป้าย ปึ๊บ เติมมันและ พี่มีน้ำแบ่งผมไหมอ่ะผมเล่นไม่เต็มอ่ะ
ไม่ได้
เอา ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เป็นเน็ต20ก้อนอ่ะ
ไม่เอาแล้วพี่ ไปลุยเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วลุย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  แคนเราเมื่อไหร่จะมีสาวๆไม่มีครับ แคนจะทิ้งแคนนั่นน่ะผมนี่จะไปหาสาวๆอยู่แล้วเนี่ย จะทิ้งแคนแล้ว อันนี้พี่เก็บแรงกันไหมนะไม่เก็บใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยดูทรงไม่เก็บไหมเนี่ย
ไม่แข่งครับ ไปเรื่อยอ่ะ
ไปเรื่อยเหรอเหมือนผู้หญิงเลยปะพี่อ่ะนิสัยไม่ดีนะเนี่ย
เวอร์เวอร์ <laughs> ผมมันใสๆอยู่แล้ว เอง
ไซก้ากับ DBS ไซก้าครับพี่ DBS มันไม่ค่อยรัวเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าเป็นไซก้าครับ แม่งกระตุกชิบหายเลยว่ะพี่ กระตุกเหี้ยๆเลยอ่ะ คือมันต้องมีสักตัวแถวๆเนี้ย
อะไรหน่วง
ไม่รู้อะหิว เก็บก่อนโอ้ยเก็บไปแล้วด้วย มีป่ะเฮียวันนี้มันกระตุกแบบกระตุกเหี้ยๆเลยเนี่ยกระตุกกักๆๆๆอยู่เนี่ย
ไอโฟนปลอมเปล่า
แม่งกระตุกชิบหายเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย กูเอาโนเกียมาเล่นเกมป่ะเนี่ย พี่มีคนป่ะเจอคนป่ะ
ไม่มีครับ
เนี่ยมีศพเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีรถส้มขับผ่านหน้าไป
Watch out!
เข้าแล้วใครอ่ะ
ไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอามัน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 
Watch out!
ผ่านหน้าเหรอมึงกล้าเหรอกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยกูกระตุกชิบหายเลยพี่เอามันดิ บัมมันพี่บัมมัน
อุ้ย
ไปพี่ไม่เป็นไรเฮ้ยข้างหน้ามีคนยิงแม่งเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป้าหมายพี่ปล่อยไปปล่อยไป
ใช่ เฮ้ยข้างหน้าไม่คน
โหยิงกันเนินด้วยพี่ระหว่านเจี๊ยบเลยยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยหน้าเดินมี
ดาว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 
น้อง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  โอ้ยกูกระตุกชิบหายเลย
เฮ้ยดาวอยู่เลยอ่ะ
ตรงรถไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะบิ๊กฟุต น้องไว้ตัวหนึ่งหลังต้นไม้
เกมหมาเนี่ย หน่วงจริง
โอ้ยกระตุกชิบหายเลยไอ้เหี้ยเกมโง่
เกมโคตรหน่วงอ่ะ
โคตรกระตุกเลยพี่กระตุกไหมผมไม่ใช่คนเดียวที่กระตุกใช่ไหม พี่บอกผมที
กระตุก
ใช่ไหม
กระตุกครับ
จริง
พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
เกมหมาเพื่อน
เฮ้ย buggy buggy buggy
เฮ้ยเมื่อกี้ผมก็เห็น
ไอโฟนปลอมอ่ะ ไอโฟน
สวยพี่สวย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 เมื่อกี้ฝั่งบ้านหมามีคนพี่ผมเห็น
แท้
buggy เฮ้ยแม่งยิงกูปล่อยจิ๊กซอว์ค่อยเคลียร์พี่เสียเวลา
ฝ่าไว้ก่อน
เอ้ยเมื่อกี้มันผมเห็นอะไรจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยเอ้ยหน้าผมเนี่ยมันไล่ตูดผมไปก่อน
ได้มาเลยมาเลย
เพื่อน รถแห่รถแห่
อ่าอะไรนะ
โหดูดิคมป่ะ
Marked a location.
คมป่ะ คมป่ะ ยิงแป๊บก็ล่วงอ่ะ
ยิงโคตรคมไม่แข็งมาก
โอ้ยไอ้ที่นี่แม่งก็ยิงไม่หยุดเลยเว้ย กูหงุดหงิดแล้วมองแม่งเลย มึงเก็บแรงเหรอไอ้เหี้ยหงุดหงิดละหงุดหงิดละมงปั้ง
มีบัฟว่ะ
ของแท้ว่ะของแท้ว่ะ
มึง
มี
ติ๋มหมอไอ้สัส
มีบัฟว่ะ
ของขึ้น
ชั้นสามพี่
ตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยพี่โอ้โหมันยิงมั่ว
อุ้ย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 
เจ็บแล้วพี่เล่นได้อยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้าทุกคนหนึ่งนะ พี่ผมอยากยิงแม่งอ่ะผมขอได้ปะ ตัวนี้
เอ้ยมันเน็ตมา
ไม่เป็นหรอกไม่น่าเป็นไม่น่าเป็น
เน็ตหรอ
ไม่หลอกพี่ไม่หลอกไม่หลอกมันเอาจริง
โอ้ยโดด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 
Watch out!
ไม่ถึง
ไอ้ตรงขอบเปล่า
ก็มีอะไร
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อุ้ยมันอยู่ข้างล่าง
สวยพี่สวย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 
ไปครับ
โหแม่งเอ้ยผมไม่น่าพลาดแม่งเลยว่ะผมจะลากแม่งจะทำศพ ไม่เป็นไรพี่คนเรามันพลาดกันได้ใช่ไหม มีกันบ้าง
ย้ายมีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่สี่นี้ไม่ควร
<laughs>
อะไรเนี่ย ไปพี่ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ แล้วพี่เบอร์สี่เขาไปไหนแล้วพี่เขารำคาญผมเหรอ เขาไปไหนแล้วอ่ะเขาไม่คุยกับผมด้วยแล้วก็ออกด้วย ไม่คุยผมไม่พอเขาออกใส่ผมด้วยเนี่ย จบเลย โอ้ยกูกระตุกชิบหายเลยแม่งเอ้ย
บริคนให้
20ตัว อยู่ไหนวะ
หิวเว้ยหิวไอ้ดอกเก็บก่อน
กูกระตุกใช่ไหม
ไอ้บ้านหรือเปล่า
เขามาดูซีมบ้างไม่รู้พี่โอ้ยกระตุกเว้ยกูหงุดหงิดแล้วกระตุกชิบหายเลยเฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย
ไอ้บ้านล่า เฮ้ยบ้านมีรถจอดเหรอ
อ้าวรออะไรอ่ะพี่
เฮ้ยขวาขวามี รถมี
Watch out!
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อนปล่อยบ้านก่อน
รถมีรถ
เฮ้ยบ้าน
เอาขวาก่อนเอาขวา
หน้าผมนะ
มีจริง
ก่อนเอาขวาก่อน เอาขวาก่อนเอาขวาก่อนไหนขวารถจอดไหนพี่ตรงไหนโกงปะเนี่ย
Watch out!
เมื่อกี้เนี่ยขับอยู่ขวามือ
เฮ้ย
Watch out!
อืม
เฮ้ยหน้าผมก็มีพี่เอ๊ะใครวะเนี่ย
ดอมปะ
เนี่ย เอา ขับไปนู่น ไปช่วยลูกพี่ก่อน
มันน็อกแล้วตายแล้ว
ป่าใจเย็นป่า
ตายแล้ว
<laughs> ใจเย็นครับป๋า
มันตายแล้ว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 โดนอะไรยิงตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเอ้ยสโมอ่ะใช่ไหม
ตายแล้ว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 
เอ้ยขับบักกี้อยู่ขวาขวาผมเนี่ย
มันเพื่อมันตีเดียวมันใหม่พี่มันตีเดียวมันใหม่
ถนนอ่ะ
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เรามาเอาตัวที่มันอยู่โล่งๆกันดีกว่าพี่ในบ้านมันเคลียร์ยาก เดี๋ยวเราพลาดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไก่ เราต้องมาเล่นดีๆก่อน
อุ้ยน้ำมันหมด
นี่อย่างเช่นข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเหมือนยิงกันอยู่ใต้ป้อมเห็ดอะ
อุ้ย
อ๋อ
ป้อมเห็ดมีคนพี่ป้อมเห็ดมีคน
โอเคแบบ พี่เอารถส้มไป
เก็บแรงด้วยเก็บแรงด้วยเก็บแรงด้วย
น้ำมันผมก็จะหมด
พี่ทิมได้ปะผมลองให้ได้
ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นสองพี่ น้องน้องน้อง
อ๋อ
ไม่รู้มีกี่ตัวนะพี่ระวังเลยนะ สวยพี่สวยสวยสวยเก็บแรงเก็บแรงเก็บแรงสวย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  ทำดีมากทำดีมากทุกคน เฮ้ยพี่เขาแดงมีคนมาต่อเลยมาต่อเลยเขาแดงมีคน เนี่ยนวลอยู่เนี่ยนวลกันอยู่เลย น้องหนึ่งลุย ลุยมงมันไฟกันอยู่มันไฟกันอยู่พี่มันไฟกันอยู่
เชโด ก็ขับซ้ายหน่อย
บอกคำหนึ่งนะอย่าหลักการเยอะ
เป็นไงเฮ้ยขวาขวาขวาตรง
ข้างหน้า
นักนักนัก
เดี๋ยวขวาข้างหน้าตัวเดียว
ขวา
หลักการเยอะนี่หลักการเยอะน้องหลักการเยอะ แค่ยิง
ปัดสมองทิ้งไปซะ
ถอดสมองอ่ะ
เฮ้ยมีอีก
อย่าไปหลักการเยอะอีกตีหนึ่งพี่อยู่ข้างล่างอ่ะ เอามันพี่เอามัน
ขับรถหนี
หนีแล้วหนีแล้วเอามัน
ขับรถออกอ่ะ ไปจอด
อุ้ยจอด
จอดไหนพี่ผมพร้อมลุยให้ได้เนี่ย
ข้างล่างล่าง
จัดไป เดี๋ยวเคมาโชว์
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไหนพี่มีเป็นร้อยเลยเนี่ย
ไม่ข้างหน้า
โอ้โหมันจะตายแล้ว โอ้ โอ้ผมโดนล้านโอ้เจ็บ
แม่ป่าช่วยยิง
โอ้โหเรือเอ้ยพี่บ้านมีคนไอ้เหี้ยมันติมวนแม่งเลยซาด นี่แน่วนแม่งเลย เฮ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะ ว้าว นี่ไงเหยียบหมาเหยียบหมา
อุ้ยไปไปไป
โง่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  ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่เบอร์สี่เขาออกผมไป รู้ละ รู้ละรู้ละรู้ละ
ได้รถมาขวามือ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมเนี่ยเต็มเลย
Marked a location.
อุ้ย
พี่เข้ามาพี่เข้ามา ไอ้พวกนี้เป็นไอ้พวกนี้เป็น
มันยิงโดนได้ไงวะ
รถมาแล้ว ที่หลังมา
โอ้ สายเวทซะด้วย เอาคนละตี้
อุ้ย
ใช่มันคนละตีกันพี่ ข้ามมานี่ได้ไหมพี่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านได้หน้าบ้านได้มานี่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 
อ๋อ มีซ้ายตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมขึ้นหลัง
ให้ความหวังทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
นี่
เดี๋ยว1 1 1ไม่ได้ปลายากยิบหายเลย โง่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 โดนโตโมไปดิโง่
อุ้ย
อันนั้นมันยิงหลังพี่ใช่ป่ะพี่ได้ ผมแก้ให้
อยู่บนเขาอ่ะ
รู้เรื่อง เดี๋ยวผมแก้ให้รอผมแป๊บหนึ่ง ติ่มป้าติ่มป้าพี่ว่ามันติ่มป้า
น่าจะเอาเรื่องอยู่ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
กระโดดอย่างนี้ทั้งวันไหนอ่ะ
ของจริง
สองสามรอบพอดี
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้เกือบตาย
สู้
โอ้แม่งโคตรติ่มเลยโอ้ยไง ไม่เท่าไหร่ ผมแม่งโคตรโหดเลย
ตึงเกินตึงเกินตึงเกิน
เจอกันครับพี่ชายเจอกันครับเจอเกมหน้าฮะสุ่มเจอ
ของแท้ เสียครับ
เจอ โอ้ยตีนี้ของจริงว่ะตีที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมกดมาแล้ว